ที่เนาะเขาจะเริ่ม
Congrats อีกรอบหนึ่งเออ
ว่าที่แล้วว่าที่เจ้าสาวแล้วค่ะยังไงคะ
ขอบคุณครับ
เออเล่า moment ให้ฟังหน่อยในวันที่วันนั้นตัดสินใจแบบ
โอ้โฮ
ย้อนไปหน่อย
ย้อนไปหน่อย ก็ตื่นเต้นนะวันนั้นน่ะก็ตื่นเต้นมากก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์หรือว่าได้ออกสื่อไปบ้างแล้วนะก็ตื่นเต้นมากๆจนทำอะไรไม่ถูกอะ จนถึงตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ถูกว่าเราควรทำอะไรต่อหรือยังไงเพราะว่าตอนนี้เราก็แบบ แยกย้ายกันถ่ายละครทั้งสองคนทั้งสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตอนนี้เรามีความสุขมาก และหลังจากวันนั้นเราก็มีความสุขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
moment เห็นบอกว่า
Moment เป็นยังไง moment ตอนนั้น
มันเป็น เขาเรียกผมบอกไม่ถูกเลยอะผม moment ตอนนั้นคือมันเงียบนะคือแบบเงียบแล้วก็เรารู้สึกกัน ตอนนั้นในกลุ่มคนที่อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ แปลกใจเหมือนกันมันจะเป็น moment ที่แบบเงียบมากๆอะจน คือเราร้องไห้กันแหละร้องไห้แล้วก็พอผละออกมาจากกันเราก็เห็นทุกคนที่อยู่ที่นั่นมันก็เออร้องไห้แล้วก็แบบรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงดีใจไหมเพราะว่าวันสำคัญของเราเพื่อนๆก็แบบ
ก็อยู่ด้วย
อยู่กันด้วยเลย
ดีใจมากครับผมดีใจมากๆแล้วก็เราก็เสียใจที่พี่กี้กับพี่ป๊อกเขาตามไปไม่ได้ด้วยนั่นนะครับ
เออ เออ
ก็จริงๆแล้วเป็นความตั้งใจของเราอยู่แล้วแล้วก็นัดตระเตรียมกับเพื่อนๆที่สามารถจะไปได้อยู่แล้วครับผม
เห็นว่า
เออ
เห็นวินาที
วางแผน ไว้นานมากเลยกว่าจะแบบกลัวแผนแตก
นานมากนานมากแต่ว่าก็บอกใครมากไม่ได้เพราะว่าน้องเขาแบบเซนส์เขาแรงอ่ะนึกออกไหมเซนส์เขาแรงแล้วยิ่งด้วยในช่วงนั้นที่แบบมีแต่คนถามว่าแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพยายามเงียบที่สุดแล้วก็ให้คนรู้น้อยที่สุด
เออ
จนบอกเพื่อนที่สนิทจริงๆ แล้วก็ค่อยๆกระจายกันพอบอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ตอนที่ขอแต่งงานบอกอะไรเขาบ้างคะ
วินาทีสวมแหวน
นั้นบอกอะไรเขา
ไม่ได้บอกอะไรเลยครับบอกสั้นมากก็อย่างที่ได้เห็นไปก็คือพูดแค่ว่า มันไม่มีเวลาไหนที่จะเหมาะสมเท่านี้อีกแล้วผมว่าผมในจากใจอะนะผมว่าเราพร้อมแล้วล่ะด้วยเรื่องวุฒิภาวะด้วยเรื่องการงานด้วยเรื่อง การคุยกันถึงอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ปรึกษากันมาระดับหนึ่งแล้ว
อืม อืมอืมคุณรู้ไหมคุณหมากแบบคิมเขาก็ไปแบบไปขิงเพื่อนด้วยนะเขามีไปขิงมากกี้ด้วยบอกว่าแบบแหวนฉันเมโตมาเอออย่างเงี้ยเออ
คิดว่า โอ้ ไม่หรอกไม่หรอกจากที่ดูในรูปมันก็อย่างนั้นแหละครับอย่างนั้นแหละเรา ก็ตั้งใจเตรียมไว้ให้เพื่อโอกาสพิเศษ
เออ อ่าอ่
อันนี้แหละครับ
เห็นบอกว่าหมากคุยกับเจ้าของร้านเองเลยเรื่อง
า
เออ
แหวนดีไซน์ detail
ใช่ใช่ ใช่ครับ
การลงรายละเอียดเยอะ
ก็ช่วยกันปรึกษานี่แหละช่วยกันแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปก็คือเรามันก็มีอยู่สองวงอะเนาะวงนี้ก็เอาไป
อืม
ที่นู่นแล้วก็ของจริงก็อยู่เก็บไว้ที่บ้าน
อ่า สำหรับตอนนี้ณวันนี้คือได้
แพน
เลิกหรือได้อะไรแล้ว
จริงๆแล้วก็คุยกับอาจารย์แล้วครับแล้วก็ได้เป็นปีหน้า
อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คือละคร2เรื่องทั้ง2คนเลย
อืม
ก็กำลังเร่งถ่ายกันอยู่ครับ
ต้นปีหน้าเลยไหมคะ
ต้นปีไหม
เออจะรับต้นปีเลยไหมหรือว่า
ต้นกลางปลายคะ
กะว่าจะเป็นปลายครับเป็นปลายใช่ใช่ใช่
ระบุวันแน่นอน
ตีมเติมมีแอบคิดในใจยัง
ยังคิดยังเถียงกันอยู่เลย <laughs> ยังเถียงกันด้วยเรื่องสถานที่อะไรอยู่เลยครับเออ
<laughs> เออ แต่เราสุดท้ายเราก็ต้องยอมเขาเนาะหรือว่าไง
ต้องเอาใจคิมไหมคะ
แน่นอน
<laughs> เอาแล้วเหรอ
ไม่ต้องถามเลย ก็คือก็ต้องแล้วแต่เขาเลยอยากได้ที่ไหนให้เขาก็ได้เลือกแต่ว่าเราก็
เออ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรก็แสดงความคิดเห็นได้
เออเอาความเห็นได้แต่เขาเป็นคนจิ้ม
แต่เขาเป็นคนเลือก
เออ
อันนี้กลัวหรือเกรงใจคะ
เราเกรงใจครับเกรงใจ
เออ
อันนี้คือซ้อมเหรอคะ
เขาสมาคม
ซ้อม
เข้าสมาคม
เขาแล้ว
คนเกรงใจ
อ่า
จริงๆเข้าตั้งนานแล้วนะ
<laughs>
ครับ
ธีมงานจะเป็นแบบยิ่งใหญ่ไหมคะหรือว่าเราอยากได้อบอุ่นหรือยังไงเอ่ย
อย่างที่ทุกคนรู้กันตอนนี้ก็คือด้วยเรื่องสถานการณ์ตอนนี้เนาะเราก็พยายามเอาคนที่เรา เคารพรู้จักสนิทจริงๆมาอยู่ด้วยกันในจังหวะนั้นเท่านั้นเอง ก็แต่ว่าก็ยังเขาเรียกว่าอะไรยัง list ชื่อกันอยู่เลย
เออ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกตั้งแต่เป็นจากเป็นแฟนจะข้ามไปเป็นสามีภรรยา
เหมือนเดิมเลย <laughs> เราไม่มีอะไรเปลี่ยนเพราะว่าเราเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วแล้วเราก็อยู่กันแบบนี้ตั้งนานแล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไม่ต้องปรับอะไรทุกวันนี้มันคือดีมากๆแล้ว
อ่า
ว่าแล้วก็ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต่างคนต่างรู้หน้าที่ตัวเอง
อ่ะอย่าง
อืม
ว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร
อืม
ว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร
อ่ะอย่างคิมให้สัมภาษณ์ว่าไม่พร้อมมีลูกเพราะว่ากลัวแย่งความรักจากเรา
โอ้โหพูดซะ
นะ
พูดซะ เราก็มีความรักให้คุณเหมือนเดิม
เอ
เอ
แล้วก็
อ
อ
มันไม่มีหมดหรอกนึกออกป่ะมันไม่มีหมดหรอกจริงๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแต่ว่าเรื่องนั้นน่ะเรื่องนั้นมันก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไป ถ้ามันจะมีเมื่อไหร่ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดของเขาอยู่แล้ว
เออ
แต่ใจเราคือ
แต่เราอยากมีลูกไหมคะ
อยากมีน้องอยู่แล้ว ความตั้งใจ
ขอเที่ยวก่อนได้ไหมขอเที่ยวก่อนขอใช้เวลาเขาเรียกว่าอะไร
อ่า
ฮันนีมูน
อ่า
<laughs> ตอนนี้พูดถึงฮันนีมูนแล้วดูสิ
เออ
เออ
มองมอง
นั่นแหละก็
มองแผนไงมองแผนมองแผน
ไปไกลแล้วนะ
plan ใช่เราก็อยากไปเที่ยวให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้
เออ
อืม
มากที่สุดแล้วถึงเวลา ตอนนั้นมันก็คงจะ
คือพร้อม
แต่ใจเราอยากจะมี
มีคงอยากมีใช่ใช่
ต้องไปเกลี้ยกล่อมเขาเนาะ
เอาคุณมา
ฮะ
ต้องไปเกลี้ยกล่อมเขาเนาะอย่าง
<laughs> เขาก็อยากมีเขาก็อยากมีใช่ครับ
เออเราแสดงว่าเราเหลือเราต้องสร้างความมั่นใจให้เขาว่าฉันจะรักเธอตลอดไป
โอ้โห
เออ
มั่นใจอยู่แล้วมั่นใจอยู่แล้ว
ชั่นแล้วนะ
เราก็บอกเขาอยู่แล้วใช่ครับใช่ครับ
เออเอามาบอกว่าเรือนหอตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จ
นั้นไง
ยังไม่เสร็จก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราตั้งใจว่า
อย่าระบายทั่ว
ช่วงเวลาเนี้ยที่อย่างที่บอกก็คือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็เรากำลังทำ สร้างเรือนหอด้วยกันนะฮะก็ยังไม่เสร็จน่าจะเสร็จแบบปลายปี
เออ
ตอนนี้ได้ 45-50%
ก็เกือบเกือบจะเกินครึ่งแล้วเนาะ
เป็นยังไงบ้างเห็นมันเป็นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นยังไงบ้างเรือนหอ
เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่า หลังนี้คือเรา เริ่มวาดมันกับมือเราทั้งคู่เองอะไรอย่างเงี้ยว่าห้องไหนเป็นเราใช้ทำอะไรเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้มันคือเป็นแบบ เป็นของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
50 ล้านจริงไหมคะ
มี
วางงบไว้
ฮะ
50 ล้าน
วางงบมาเท่าไหร่เอ่ย
ยังบอกไม่ได้จริงๆ
มันทะลุหรือยังคะ
อุ้ยมัน50 ล้านหรอ
เดี๋ยวรอดูดีกว่าผมรอ
อุ้ยมัน
ให้รอดูดีกว่าแล้วให้กะกันเองดีกว่า
ตกลงมัน ตกลงมัน50จริงนะ
เออ
ไม่บอก
ถึงหรือเลยถึงหรือเลยหรือ
มันจะได้พาดหัวแรงๆเนาะ
ทำไมจริงเห
อยู่
เออพาดเออเรือนหอ50
รอ
ล้านมันเบอร์
เราจะบอกยังไงอ่ะเราไม่อยากพูดให้คนไปดูเรื่องราคาเราอยากให้
100 ล้านเลยเหรอคุณ อ่า
ดูอันนั้นก็พอแล้ว
เออแต่อยู่ที่แบบเออเราทำแล้วเราชอบตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
มีวาดรูปห้องลูกหรือยังคะ
ใช่มีแล้ว
เฮ้ยมีอยู่เหมือนกัน
คือแบ่งสัดส่วนแล้วเนาะ
แบ่งสัดส่วนแล้ว
ก็
4ห้องนอน4ห้องนอน
สี่ห้องนอน มีลูกสองคนเหรอคะ
ไม่รู้
อันนี้แพลนไว้ก่อน
ใช่ก็สร้างเผื่อไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คืออะไรวะ
ใช่
เออโอเค
จะถามเรื่องมือนิดนึง
อามือบอกว่า
อ๋อมือครับ
เหมือนบาดเจ็บ
เล่นจริงเจ็บจริงยังไงคะ
เล่นจริงเจ็บจริงก็คือเป็นอุบัติเหตุในกองถ่ายแล้ว ก็ ทำตัวเองนี่แหละทำตัวเองนะฮะก็เป็นซีนที่มันต้องใช้อารมณ์ค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นซีนที่ต้องทะเลาะกับ คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว บอกว่าเป็นความผิดของตัวเองนะไม่ได้เป็นความผิดของกองอะไรเลยเพราะว่าเราพลาดเองอะไรอย่างเงี้ยเราคุมตัวเองอยู่แล้วก็เลยโดนอันนี้มาแต่ว่าก็ต้องขอโทษงานขอโทษ ละครหลายๆอย่างอาจจะต้องเลื่อนหรือว่าต้องพักอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
อันนี้คือกระดูกมือร้าว
อาการมัน
แตกครับแตกก็คือ
หนักขนาดไหน
แตกใช่ไปหาหมอตอนแรกบอกว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไปเอ็กซเรย์อีกทีทำไมมันบวมทำไมมันเจ็บขนาดนี้ ก็ปรากฏว่าแตก
ทำไมถึงเรายอมเล่นเองฉากแรงๆขนาดนี้
ใช่ ไม่ได้คนอื่นเล่นไม่ได้ดิ <laughs> เราก็อยากจะทำให้มันเต็มที่แล้วอยากก็เป็นส่วนหนึ่งในงานนั้นจริงๆ
คุณหมอก็ต้อง
แต่ มันก็ไม่ได้เป็นซีนที่มันใหญ่โตอะไรอะนะแต่ว่าก็ผมว่ารอดูดีกว่าให้ทายดีกว่าว่าแบบซีนไหน
ระยะพักฟื้นประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้ต้องดูแลไงบ้าง
เขาคุณหมอบอกว่าให้ใส่เฝือกอ่อนอย่างนี้ไป3อาทิตย์แต่ว่าเราก็เกรงใจทางกองหรือว่าทางงานอื่นๆนะเราก็ไม่อยากเลื่อนหรือว่าจะให้เขาหยุดเราก็ บอกเขาว่าถ้าสมมุติว่า
อ่ะ
เอาโอเคค่ะ
คิว
ขอโทษครับ
ไม่มีอะไรค่ะ
คิว
มันเป็น
มันเป็นเอฟเฟกต์มันเป็นเอฟเฟกต์
มันเป็นการแสดงของงานค่ะ
มีเอฟเฟกต์มือหักเลยแล้วไงต่อ
มันเป็นโชว์ทางรายการค่ะ
ก็แหละ
ค่ะ
ก็เลยบอกเขาว่าถ้าสมมติว่ารับถ่ายถ้าสมมติถ่ายแค่หน้าถ่ายแค่ตัวอะไรอย่างเงี้ยเราทำได้เราทำให้ได้เราไปได้อะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีผลไหมกับงานอื่นที่เราต้องไป
ก็อาจจะต้องเห็นผมในลักษณะแบบนี้อีกสักอาทิตย์2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ว่ามี
อันนี้ก็คือเลื่อนกองเลื่อนถ่ายอะไรไปเลยไหมคะหมาก
แล้วก็คือเบรกไปเลย
เขาก็วางแผนว่าถ้าสมมติว่าอย่างที่บอกก็คือถ้ารับอย่างนี้อย่างนี้ได้แค่นี้ได้ก็ผมไปให้ได้ผมบอกตั้งแต่วันแรกแล้วที่เป็น เพราะเราก็รู้สึกผิดเหมือนกันที่แบบเฮ้ยเราทำตัวเอง
เออ
ปกติครับก็แต่หมอบอกว่าพยายามอย่าแกะอย่าถอดอะไรอย่างนี้
อาคารถึงที่ฝรั่งเศสเลยค่ะกับชาแนล
อ๋อ กับ
ชาแนลบิวตี้
Chanel Beauty ครับผมดีมากเลยอ่ะดีมากเลยก็ได้พาไปดูสวนกุหลาบสวนดอกไม้ที่เราก็ชอบอยู่แล้วแล้วก็ได้ไปเจออะไรที่ชอบก็คือน้ำหอมของเขาได้ไปดูการผลิตการสร้างของเขาจริงๆแล้วก็เหมือนได้ไปเที่ยวอ่ะแล้วก็ได้เจอทีมที่น่ารักมากๆครับผม
รู้สึกไงที่ได้เทียบเชิญไปครับ
รอดูโอกาสต่อไปนะครับผมก็ ยังอุบไว้ก่อน เดี๋ยวได้ชมแหละในปีนี้ ครับ
อันนี้เป็นงานแบบ go inter แบบเต็มตัวของหมาก
อันนี้ก็เรียกได้ว่า
แรกๆเลยไหมคะ
ก็เป็นงานที่ใหญ่แล้วก็ น่าภูมิใจระดับหนึ่ง
อืม เพราะงานอื่นก็น่าจะมีลุ้นต่อไปอีก
ครับครับ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ insert ค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตเลยค่ะ
เอฟเฟกต์ดีเอฟเฟกต์สมจริง
ออกมาที่ตรงนี้นะ
เอออะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
สมจริง
หมากเรื่องอะไรนะละครอ่ะเรื่องอะไร
ใต้เงาตะวัน
ใต้เงาตะวัน